สิตา สิตาใช่หรือเปล่าคะ เสียงเรียกจากด้านหลัง สิตารีบหมุนตัวกลับมาตอบรับ ใช่ค่ะ คุณ อ๋อ อ๋อ หทัย เกือบจำไม่ได้ ตอนอยู่มหาลัยเราก็เจอกันบ่อย แต่ไม่มีเรื่องจะคุยกัน หทัยแต่งงานแล้ว เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงาน ยินดีด้วยค่ะ หทัยมาคนเดียวเหรอ ใช่จ้ะ สิได้เจอพี่นนท์บ้างไหม พี่นนท์ตามหาสิตลอดรู้ไหม แต่ตอนนี้พี่นนท์จะแต่งงาน เออ ฝากแสดงความยินดีให้เขาด้วยนะ แล้วเขาไม่ได้แต่งงานกับหทัยหรอคะ ไม่ค่ะ เราไม่ได้รักกัน เมื่อสิตาบอกเล่าเรื่องในวันนั้นแล้ว หทัยรัตน์จึงลำดับเหตุการณ์ต่อมาให้สิตารับรู้จนหมด หทัยรัตน์แอบกระซิบบอกธนานนท์ให้รู้ว่าคงเดชแอบรักเธอมานาน แต่ไม่ยอมพูดยอมบอกแสดงอะไรออกมาให้ชัดเจน จนกระทั่งรู้เรื่องของธนานนท์ถึงได้กล้าเข้ามาบอกสารภาพรัก สิขอตัวก่อนนะหทัย แล้วคุยกันใหม่นะ หทัยรัตน์พอคาดเดาได้ว่าสิตาคงไม่อยากรู้เรื่องของธนานนท์ ทั้งที่ความจริงสิตากลัวหทัยรัตน์จะล่วงรู้ว่าเธอได้พบธนานนท์แล้ว แม้จะหวนมาพบกันอีกครั้ง สิตารู้ดีว่าสิ่งที่คิดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย หลับตาปล่อยความคิดเตลิดไปไกล จนกระทั่งมีเสียงเคาะกระจกรถข้างกาย เพิ่งรู้ตัวว่าขับรถเรื่อยเปื่อยมาถึงหน้าบ้านของอดีตคนรัก หลังจากที่เขามาส่งเธอในวันนั้นแล้ว บ้านเงียบจัง อาป้อมอยู่บ้านที่ฝั่งธน บ้านนี้สิอยู่คนเดียว พูดจบสิตาก็เดินเข้าบ้าน ธนานนท์เดินตามเข้าไปในบ้าน ลืมสิเสียเถอะนะคะ เรื่องของเราไม่มีทางเป็นจริงได้ ผมเข้าใจว่าสิจะต้องเจอกับอะไร นนท์มีความสุขดีอยู่หรอ ที่มาสานต่อความรัก ยื้อไว้โดยที่มันไม่มีทางเป็นจริง ผมยังรักสิอยู่ นนท์จะพูดให้สิมีความหวังอีกทำไม ในเมื่อรู้ดีว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ผมจะไม่แต่งงานกับแพรว ผมจะยอมให้พ่อของแพรวถอนหุ้น ไม่ได้นะนนท์ สิอยากให้เชื่อมั่นในตัวสิและความรักของเรา ปลายทางจะผิดหวังหรือสมหวัง ไม่มีใครกะเกณฑ์ได้ ที่สำคัญกว่าคือเราได้รักกัน มีกันและกันในใจตลอดไปต่างหาก ผมรักสิคนเดียว รีบฉวยโอกาสสวมกอดที่ด้านหลัง โอบกอดรอบตัวอดีตคนรักไว้ ปลายจมูกโด่งซุกไซ้ใบหูแก้มเนียน ไล่มาถึงลำคอ สิเสียใจหรือเปล่า ไม่เลย เพราะสิต้องการให้มันเกิดขึ้น อะ อะไรนะ หมายความว่าสิคิดทบทวนดีแล้ว ชีวิตนี้สิรักใครอีกไม่ได้ ก่อนที่นนท์จะแต่งงานเราจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้กัน เมื่อนนท์แต่งงาน สิจะไปจากชีวิตนนท์ สิทนได้หรอ แล้วผมจะอยู่ยังไง ได้สิ ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีใครได้อะไรพร้อมซะทุกอย่าง ต้องมีพลัดพรากสูญเสียบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็มีช่วงเวลาที่ดีให้กัน ครั้งก่อนสิก็เป็นคนผิด ไม่รู้จักคิด ไม่มีเหตุผล หนีหายไปโดยไม่กล้าสู้กับอุปสรรค ทั้งที่เรื่องมันไม่มีอะไรสักนิด สิขอโทษ สิตาคิด เธอต้องการเก็บเกี่ยวความทรงจำของวันนี้ไว้ เพื่อเป็นเรื่องเล่าที่ดีของวันพรุ่งนี้ แม้ว่าจะต้องพบกับความอ้างว้างที่รุมทำร้ายหัวใจอย่างเหลือเกิน การได้ทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก ไม่ว่าจะได้อะไรกลับมามากน้อยแค่ไหน หรืออาจไม่ได้เลย แต่ก็สุขใจที่ได้ทำ โทษสิ ธนานนท์ไม่เข้าใจสิตาเลย ทั้งในอดีตและเวลานี้เธอกำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ จำสิตาได้หรือเปล่า วันก่อนหทัยพบเขา ดูเศร้าๆ เมื่อรู้ว่าพี่นนท์จะแต่งงาน จำได้นะ เคยคุยกันไม่กี่ครั้ง เขาคงยังรักพี่นนท์อยู่หรือเปล่า หทัยก็คิดอย่างนั้น น่าเป็นห่วง ถ้าเขายังรักกันอยู่ และต้องมาพบกันในสถานการณ์แบบนี้ ต้องมีใครเป็นฝ่ายเจ็บแน่นอน เราอย่าเพิ่งไปคิดแทนเขาเลย มันอาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ได้ หทัยก็หวังเช่นนั้น เดชก็รู้ พี่นนท์จำใจแต่งงาน เราคงทำอะไรไม่ได้ นอกจากให้กำลังใจทุกคน ได้ก้าวผ่านอุปสรรคไป หทัยกลัวจังค่ะ จะเกิดปัญหารักสามเศร้าเราสามคนขึ้นมา น่าเห็นใจทุกฝ่าย ครั้งนี้ใครจะช่วยพี่นนท์ได้นะ ครั้งก่อนผมเป็นอัศวินเข้าช่วยไว้ได้ วันต่อมาเมื่อธนานนท์ขับรถมาถึงหน้าบ้านของสิตา ก็ต้องประหลาดใจ ที่เห็นรถยุโรปคันหรูจอดขวางอยู่ที่หน้าประตูรั้ว เกิดคำถามในใจใครมาหาสิตา เพราะหลังจากเหตุการณ์วันนั้น ตัวเขาได้กลายเป็นแขกประจำของบ้านนี้ ยังไม่ทันลงจากรถเขาก็เห็นชายร่างสูงผิวสีแทนวัยกลางคน เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับสิตา ผมเสียใจจริงๆที่ถูกหักหลัง ไปจากชีวิตสิเสียเถอะ ถ้าไม่เชื่อใจกันแบบนี้ อย่าให้สิต้องเจ็บไปมากกว่านี้เลยนะ อย่ากังวลเลย ผมจะหาทางออกเรื่องนี้ให้ดีที่สุด สิไม่ได้ทำอะไรอย่างที่นนท์คิดเด็ดขาด ตอบผมได้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ถึงได้นัดมาหาถึงบ้าน ก็ได้ เขาเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ไงคะ สิกำลังจะไม่มีที่อยู่ นนท์อารมณ์เสียมาจากไหน นอกจากจะไม่ถามไถ่แล้วยังมาพานดูถูกสิอีก กลัวสิจะเห็นคนอื่นสำคัญกว่าผม ไม่มีใครสำคัญไปกว่านนท์เลย ไม่มี ผมขอโทษที่วู่วาม วันธนาเลือกหนังสืออยู่ในร้านสะดวกซื้อ เห็นธนานนท์เลือกซื้อของอยู่ นึกสงสัยเพราะมันไม่ใช่วิสัยของผู้ชายในการจับจ่าย จึงแอบโทรรายงานแพรวพิศทันที บังเอิญ เธออยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น จึงขับรถมารับวันธนาที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ก่อนที่ธนานนท์จะออกมาจากร้าน สองสาวเพื่อนสนิทอยู่ในรถแอบขับรถตามธนานนท์ไป เธอห้ามฉันทำไม ฉันจะเข้าไปถามนนท์ให้รู้เรื่อง ว่าเตรียมซื้อของไปให้ใคร คุณอาก็บอกว่านนท์งานยุ่งมาก ฉันแทบจะไม่เจอหน้าเขาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว โชคเข้าข้างที่รปภ.ของคอนโดมิเนียมเคยเป็นลูกน้องเก่าของพ่อมาก่อน จำแพรวพิศได้ จึงยอมปล่อยให้เธอกับเพื่อนแอบตามธนานนท์ขึ้นไปที่ห้องพัก คิดว่าลูกสาวเจ้านายเก่าคงไม่ก่อเรื่องให้เขาต้องเดือดร้อนแน่ แพรวอย่า เธอก็เห็นว่าคุณนนท์ไขกุญแจห้องเข้าไปเอง และแม่กุญแจก็ล็อกอยู่ข้างนอก ถ้ามีคนอยู่กับเขาก็น่าจะถูกขังอยู่ในห้อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ พรุ่งนี้วันหยุดเราค่อยมาดูใหม่ว่ามีใครอยู่กับเขาหรือเปล่า วันธนาฉลาดรอบคอบกว่าแพรวพิศเสมอ อืม ก็ดีนะ เพราะทางสะดวกแล้ว เจ้าสนมันก็เปิดทางให้เราอยู่แล้ว ไปเรากลับกันได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ ลงลิฟต์มาชั้นล่างก็สวนกับสิตาที่กลับมาจากไปธุระข้างนอก เดินผ่านหน้าสองสาวเพื่อนสนิทเข้าไปในลิฟต์ สนหันมาเห็นพอดี เขาได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้แพรวพิศกับเพื่อนเกิดสงสัย ย้อนตามกลับขึ้นไปเพราะสนรู้ว่าสิตาพักอยู่กับใคร สนเองก็หวั่นใจกลัวแพรวพิศจะมาก่อกวนธนานนท์ ตลอดสัปดาห์ที่สิตามาพักอยู่ ธนานนท์แวะเวียนมาที่คอนโดทุกวัน ใช้เวลาที่มีต่อกัน สิตัดสินใจแล้ว จะยุติเรื่องของเราเพียงเท่านี้ ไม่นะ ผมไม่ยอมเสียสิไปอีกแล้ว สิขอร้องเถอะ แล้วไม่คิดถึงจิตใจผมบ้าง ผมจะทนอยู่ได้ยังไง เมื่อเห็นแววตาที่ยังรักอาวรณ์เขาอยู่ เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างจากสิตา แต่นนท์จะแต่งงานกับคนอื่น แล้วสิจะอยู่ยังไง เป็นอะไรของนนท์ สิตาเค้นเสียงพูดออกมาด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ธนาโนนเองก็ต้องสะดุดกับคำถามเหล่านี้ ในเมื่อเขาจะต้องแต่งงาน แล้วเขาจะทำยังไงกับสิตา ความต้องการที่จะเข้มแข็งของคนอยู่และคนจากไม่เท่ากัน แม้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะโดดเดี่ยวและน่ากลัวกว่าอะไรทั้งหมด ธนาโนนพับเก็บจดหมายของสิตาใส่กระเป๋าสตางค์ เตรียมเก็บสิ่งของสำคัญกลับบ้าน เขาจะปิดตายห้องนี้ เขาทนมานอนที่นี่คนเดียวเหมือนก่อนไม่ได้แน่ๆ มีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้อง ธนาโนนฉีกยิ้มกว้างทันที เขาคิดว่าสิตาคงจะย้อนกลับมา แพรว ค่ะ ขอแพรวเข้าห้องหน่อยนะคะ มีอะไรแพรว มาที่นี่ทำไม เสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย แพรวอยากจะมาดูให้แน่ใจว่านนท์อยู่ที่นี่คนเดียวจริงๆ ไม่ได้แอบซ่อนใครเอาไว้ เธอหันมายิ้มหวานให้เจ้าของห้อง ในเมื่อคุณก็เห็นทุกซอกทุกมุมแล้วว่าไม่มีใคร ผมกำลังจะกลับบ้าน แพรวกลับเองได้ใช่ไหม คุณขับรถมานี่ ในเมื่อไม่มีสิตาอยู่ที่นี่อีกแล้ว เขาก็ไม่ใส่ใจไม่รับรู้ ใครจะไปจะมากันอย่างไร ที่เจ้าบ่าวได้หลบมานั่งที่ห้องทำงานเพียงลำพัง หวนนึกถึงเรื่องของเขากับสิตา กับข้อความบอกลาในจดหมาย นนท์คะ สิต้องไป เราจากกันเถอะ ทุกอย่างยิ่งจบเร็วเท่าไหร่ สิก็ได้ชดใช้ให้นนท์เร็วเท่านั้น ขอโทษที่ไม่ได้บอกลา จากกันครั้งนี้ เจ็บปวดทรมานกว่าครั้งก่อน สิทนอยู่ถึงวันที่นนท์แต่งงานไม่ไหว ขอไปในตอนนี้ ที่นนท์ยังเป็นของสิอยู่ ขอให้นนท์มีความสุขกับครอบครัวที่กำลังจะสร้างขึ้นใหม่ ไม่ต้องห่วงสิ หวังว่าเราจะไม่พบกันอีก สิตาไม่มีญาติที่ใกล้ชิด แม่ของเธอพามาอยู่กรุงเทพเมื่ออายุสามขวบ แม่ทำงานบริษัทเอกชน มีเงินพอที่จะฝากเธอในสถานรับเลี้ยงเด็กมีชื่อ เมื่อจบม.ปลาย แม่ก็จากเธอไปโดยทิ้งเงินก้อนโต ไว้ให้เธอได้ดำรงชีวิตด้วยตัวเอง โดยเพื่อนของแม่ดูแลอยู่ห่างๆ แม้อาป้อมจะคอยช่วยเหลือมาตลอด แต่ก็ไม่ใช่ญาติ สิตาไม่รู้จักพ่อและญาติพี่น้องเลย ธนานนท์รู้สึกเป็นห่วงสิตาจะไปอยู่ที่ไหนกับใคร ผ่านไปสองปีกว่า ความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะแพรว คุณทำตัวคุณเองให้เป็นทุกข์เพียงเพราะต้องการชนะผม และผมก็ ฉันจะพยายามเชื่อคุณก็แล้วกัน ธนานนท์นิ่งเงียบ จริงอย่างที่แพรวพิศพูดทุกอย่าง แต่เขาก็พยายามแล้วที่จะลืมสิตา และหันมาทุ่มเทความรักให้แพรวพิศแทน แต่เขาทำไม่ได้เลย เรียกแพรวมาพบ เพราะต้องการเรียกมาด่าใช่ไหมคะ อย่าคิดแบบนั้นสิลูก แม่อยากให้คุยกันดีๆ หนักนิดเบาหน่อยก็อย่าถือสา หาความกัน ผัวเมียกันพูดดีให้กัน มันก็จะไม่มีเรื่องให้ถกเถียงกัน คุณแม่ไม่ใช่แพรวก็พูดได้สิคะ เพราะลูกชายตามใจทุกเรื่อง ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจและเจ็บแค้นใจเหมือนที่แพรวเจออยู่ มันร้ายแรงจนอภัยกันไม่ได้เลยหรือ ค่ะ แต่แม่ไม่อยากให้ลูกแพรวประชดด้วยการออกไปเที่ยวดึกๆดื่นๆแบบนี้ มันอันตราย ขอบคุณค่ะ ที่คุณแม่เป็นห่วง แพรหวนคิดถึงชีวิตหลังแต่งงานที่ผ่านมาสามปี ทำไมคุณไม่ยอมลืมมัน คุณยังแอบซ่อนมันไว้ในใจตลอดเวลา หยามฉันที่เป็นเมีย ทั้งที่นอนอยู่กับฉัน คุณก็คางชื่อมันออกมาทุกครั้ง สิตาเขาไม่ได้มีตัวตนอยู่ คุณจะไปพูดถึงเขาทำไม ในเมื่อทุกอย่างมันผ่านมาแล้วเป็นปีๆ ใช่สิ มันไม่มีตัวตนอยู่ แต่มันอยู่ในใจคุณมาตลอด มันทำลายหัวใจฉัน มันยุ่งยากนักก็หย่ากันไปซะเลย จะได้จบๆไป ฮึ หย่าเหรอ ให้ฉันตายซะก่อนเถอะ คุณถึงจะไปจากฉันได้ ฉันจะอยู่แบบนี้ ดูซิคุณจะทำอะไรฉันได้ ขอบคุณนะ ที่ช่วยตอกย้ำว่าฉันไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรกับคุณสักนิดเดียว แพรวพิศตะโกนต่อว่าเสียงดังไล่หลังสามีอย่างเจ็บปวด ขอโทษครับ ธนานนท์รีบกล่าวคำขอโทษต่อหญิงสาวข้างตัว ไปหยิบแก้วกาแฟใบเดียวกัน เชิญคุณก่อนเถอะค่ะ ฉันไม่รีบเพราะจะเข้าพักที่นี่ คุณนนท์เองเหรอคะ ครับ คุณวัน ดีใจจังได้พบคุณ ตั้งแต่งานแต่งคุณเราแทบไม่ได้เจอกันเลยนะคะ แล้วแพรวมาด้วยหรือเปล่าคะ เออ ไม่ได้มาครับ ผมมาสัมมนา แวะทานอาหารเช้าแล้ว สักครู่ก็ต้องเดินทางต่อครับ คุณวันมาเที่ยวเหรอครับ ค่ะ ดูคุณนวลไม่ค่อยแฮปปี้เลย หน้าตาผมแสดงออกขนาดนั้นเลยเหรอ มากเลยล่ะค่ะ เราไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ วันธนาชวนสามีของเพื่อนไปนั่งคุยกัน เพราะเธอก็อยากรู้สถานภาพครอบครัวของเพื่อน ว่ามันเป็นจริงตามกระแสข่าวที่ได้ยินได้ฟังมาหรือไม่ เขาตัดสินใจพูดทุกเรื่องที่แพรวพิศทำลายครอบครัวเขาและคนที่เขารักที่สุดอย่างแม่บังเกิดเกล้า ป้าครับ เด็กเป็นอะไร ร้องไห้เสียงดังขนาดนี้ ป้าก็ไม่รู้ ปกติไม่เคยงอแง แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร ร้องไม่หยุดจนอ้วก ป้าเห็นท่าไม่ดีเลยพามาหาแม่เขา ธนานนท์พูดปลอบเด็กน้อยในอ้อมแขนที่เขารับตัวมาจากหญิงวัยกลางคน เด็กน้อยสะอึกสะอื้นมองหน้าเขาสักครู่ ก็หยุดร้อง ยอมให้ธนานนท์อุ้มกอดไว้แนบอก แม่เขาทำงานที่นี่ แต่วันนี้ไม่ไหวป้าเอาไม่อยู่จริงๆ ถ้าปล่อยให้ร้องมากๆ ป้ากลัวเด็กจะชัก แล้วพ่อเขาไม่อยู่หรอครับ พูดตรงๆนะคุณ ป้ายังไม่เคยเห็นพ่อของน้องนัทเลย ใจป้าผ่องอยากพูดมากกว่านั้น เพราะไม่มีใครรู้เรื่องพ่อของเด็ก บางคนก็ซุบซิบกันสงสัยจะเป็นลูกนอกสมรสของปองพล เจ้าของโรงแรม แต่ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องของเจ้านาย แล้วทำไมต้องลาออก สิมีความจำเป็นจริงๆ มันถึงเวลาที่จะต้องหยุดหนีแล้วหันมาสู้กับปัญหาที่รอให้แก้ไขสะสาง ที่ผ่านมาสิได้รับความเมตตาช่วยเหลือเป็นอย่างดี สิก็ไม่คิดจะไปไหน แต่สิจำเป็นต้องไปจัดการเรื่องส่วนตัวที่มันยังติดค้าง และทำในสิ่งที่ถูกต้องให้ลูกค่ะ ผมเข้าใจแล้ว แต่ถ้าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการ ก็กลับมานะ ผมยังต้อนรับเสมอ ค่ะ คุณเป็นเสมือนพ่อสิคนหนึ่ง ขอบพระคุณมากค่ะ ที่เข้าใจและเมตตาเราแม่ลูกมาตลอด จริงเหรอ ที่คุณปองพลบอกว่าสิลาออก จริงค่ะพี่กุมา เพราะพี่เข้าไปก้าวก่ายงานของวันนี้หรือเปล่า ดูสิแปลกๆไปหลังจากต้อนรับกรุ๊ปทัวร์เมื่อเช้า ไม่ใช่ค่ะ พี่อุมา สิมีเหตุผลส่วนตัว มีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องไป ถึงกับต้องไปเลยเหรอ ค่ะพี่ อย่าคิดมาก ไม่เกี่ยวกับใครๆทุกคนที่นี่ เกือบเที่ยงวันแล้วที่แพรวพิศนั่งแท็กซี่กลับเข้าบ้าน และต้องหน้าเจื่อนเมื่อเห็นประพันธ์กับสุนีกำลังนั่งสนทนากันอยู่ และเธอก็รู้ดีว่าต้องเป็นเรื่องของเธอแน่นอน ไม่ควรไปค้างที่อื่นนะลูก พ่อเป็นห่วง ขอโทษค่ะพ่อ มีคุณพ่อคนเดียวที่ยังใส่ใจและห่วงใย ขอบคุณค่ะ อย่าห่วงเลย แพรวจะไม่ทำให้คุณพ่อเดือดร้อนค่ะ แต่คนอื่นแพรวไม่รับรอง ขอตัวนะคะ แล้วแพรวจะโทรหาค่ะ พูดจบก็เดินขึ้นบันไดไป ฉันว่ามันหนักขึ้นทุกวันแล้วนะแบบนี้ ผัวไปทางเมียไปทาง ดูดูไปก่อน เรื่องผัวเมียลิ้นกับฟัน สมัยนี้ผู้ชายก็เก่ง ผู้หญิงก็ฉลาด ตัวประพันธ์เองก็เริ่มหนักใจไม่น้อยไปกว่าสุนี และอาจต้องมีการเจรจาครั้งใหญ่แน่ๆ ถ้าต้องหันหลังให้กัน ใกล้สองยามแล้ว ธนานนท์ยังไม่กลับเข้าบ้าน วันนี้แพรวพิษไม่มีอารมณ์ อยากออกไปเที่ยวเหมือนเช่นทุกคืน เพราะเธอรู้สึกปวดในช่องท้อง คุณไม่ต้องมาอ้างเรื่องงานเลยนะ ไปไหนมา ทำไมกลับมาป่านนี้ คิดเองเออเองแบบนี้ ผมก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้ว เหนื่อยเปล่า นี่ คุณคิดว่าฉันเป็นคนผิดงั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่ผิด ไม่ ถ้าผมเลือกได้ ผมก็เลือกที่จะรักคุณ ถึงแม้ว่ามันจะต้องฝืนชะตากรรม เราต่างรู้อยู่แก่ใจว่าถูกบังคับแต่งงานทั้งที่เราไม่ได้รักกัน เราเหรอคะ คุณคนเดียวที่ไม่ได้รัก แต่ฉันไม่ใช่ ทั้งผิดหวังและเสียใจที่สามีพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมา เธอเดินหนีมาได้ไม่กี่ก้าว ก็ต้องทรุดตัวล้มฟุบกับพื้นไป เพราะความเครียดทำให้อาการปวดในท้องที่เป็นอยู่กำเริบหนัก แพรว แพรวเป็นอะไร ธนานนท์รีบเข้ามาประคองภรรยาทันที ฉันแค่อยากให้คุณรู้ รู้สึกดีกับฉัน ที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง แพรว ผมจะชดเชยให้คุณ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ที่เขาว่าผู้ชายรักง่าย ลืมง่าย คงใช้กับคุณไม่ได้ ก็อาจจะใช่ แต่ผมไม่ได้มีใครทีเดียวหลายคน จริงเหรอ คุณลืมมันไม่ได้จริงๆเหรอ ผู้ชายน่ะ ปากอย่างใจอย่างเสมอ แพรวกำลังป่วย อย่าคิดเรื่องอื่นเลย รักษาตัวให้หายก่อน เราค่อยมาเถียงกันใหม่ คุณใจร้าย เพราะความอิจฉากันตามประสาผู้หญิง ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพียงเพื่อจะชนะมัน ผมเสียใจ ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ แต่มันคงสายไปแล้ว เพราะเวลาของฉันคงน้อยเต็มที คุณรู้ใช่ไหมว่าป่วยเป็นอะไร รู้นานหรือยัง ไม่นานนี้เอง เพราะฉันทำตัวเอง ในเมื่อคุณก็รู้แล้วว่าฉันไม่มีทางรักษาหาย คุณดีใจใช่ไหม ขนาดนี้แล้วยังคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่อีก ครั้งนี้ฉันแพ้ยับเยิน ฉันทำบาปกรรมอะไรไว้เยอะ ยิ่งคุณดีกับฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งละอายใจมากเท่านั้น ฉันมันโง่ขาดสติ จนไม่เห็นความดีของคุณ คิดแต่จะเอาชนะ ทั้งที่คุณก็ทำหน้าที่เป็นสามีที่ดี แต่มันไม่พอ ฉันต้องการความรัก ที่คุณไม่เหลือให้ฉันเลย คุณให้คนอื่นไปหมด มันยากที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกแล้ว ฉันขอโทษและอโหสิให้ทุกคน เมื่อใกล้วาระสุดท้าย คนเรามักจะสำนึกได้ หลังจากสั่งเสียอโหสิกันแล้ว สองวันต่อมา แพรวพิศก็จากไป ด้วยมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย เพราะไม่เคยคิดจะรักษาดูแลตัวเอง และต้องการเอาชนะด้วยความแค้นที่ฝังใจอยู่ ด้านสิตา เมื่อพาลูกและป้าผ่องมาพักที่บ้านที่เคยอยู่ตามคำสั่งของปองพล เขาไม่ต้องการให้เด็กและคนแก่ต้องลำบาก ถือเป็นการช่วยเหลือครั้งสุดท้าย สิตาจะได้สะสางเรื่องราวทั้งหมดให้จบไป สิตาทิ้งเวลาห่างร่วมเดือนเมื่อมากรุงเทพ ได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็รู้ข่าวการเสียชีวิตของแพรวพิศ เธอจึงยังไม่ติดต่อธนานนท์ เธอจึงคิดที่จะติดต่อผ่านหทัยรัตน์เพื่อหยั่งเชิงดูทีท่าทางบ้านของธนานนท์ก่อน วันต่อมาช่วงเช้าที่สิตาใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน เพื่อขอพรและความมั่นใจ อะไรไม่รู้ที่ทำให้ธนานนท์ขับรถมาจอดที่หน้าบ้าน หลังจากที่ไม่ได้เฉียดกายมาที่นี่ร่วมสามปีแล้ว เขาไม่ลงจากรถ ปล่อยความคิดไปไกลจนไม่มีจุดหมายที่จะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน นานเท่าไหร่ไม่รู้ จนมีเสียงเคาะกระจกข้างรถ สายตาเบิกกว้างทันที เขาคงตาไม่ฝาด ที่เห็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างประตูรถคือสิตา เข้าบ้านก่อนสินนท์ เอารถเข้ามาจอดในบ้านด้วยนะ สิ้นเสียงทักทายนั้นทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้ตาฝาดและฝันไป ภายในบ้านเด็กชายตัวน้อยอยู่ในอ้อมกอดของบิดา โดยไม่ต่อต้านขัดขืนใดๆ เหมือนคุ้นเคยกันดี เพราะสาเหตุนี้นี่เองที่ทำให้สิตาหอบลูกมาพบผม คุณแม่ต้องดีใจมากกว่าผมอีกที่จะได้อุ้มหลาน ธนานนท์พูดขึ้นเมื่อสิตาบอกว่าเธอแอบฟังที่วันธนาคุยกับเขาที่ข้างห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมในวันนั้น ทำให้เขาซาบซึ้งในความรักห่วงใยและเสียสละของสิตาที่ทำเพื่อเขา นับจากวันนี้ไปเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความรักต้องหายไปจากชีวิตเขาอีกแล้ว ด้านประพันธ์ไม่พอใจที่รู้ว่าธนานนท์แอบมีลูกเมียอยู่ก่อนที่จะมาแต่งงานกับแพรวพิศ ทำแบบนี้กับผมและลูกได้ลงคอนะ ใจเย็นก่อนค่ะคุณพี่ ฉันเองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจริงๆ ผมจะเชื่อก็แล้วกัน เชื่อเถอะค่ะคุณพี่ มันเป็นเรื่องจริง และที่สำคัญที่เราตกลงกันเองโดยไม่ได้ถามลูกก่อน นนท์ต้องตามใจแม่ จึงเลิกกับทางนู้นไปก่อน และตัดขาดกันไปเลยจนกระทั่งหยุดพูดเมื่อไม่เพื่อไม่ให้กระทบใจอีกฝ่าย ประพันธ์จึงยอมโอนอ่อนผ่อนตามสุนี เพราะถึงยังไงแพรวพิศก็ไม่อยู่แล้ว วันหนึ่งธนานนท์ก็ต้องมีคนอื่นอยู่ดี หทัยรัตน์กับคงเดชพากันมาดูหน้าหลานเลี้ยงฉลองกันเล็กๆภายในบ้าน ธนานนท์คิดจะจัดเลี้ยงเปิดตัวลูกชาย แต่สิตาเห็นว่าไม่เหมาะสม เมื่อแพรวพิศเพิ่งจะจากไปไม่นาน และสังคมจะมองเธอกับลูกยังไง เมื่อรู้ว่าธนานนท์แอบซ่อนเมียกับลูกไว้ ทั้งที่แต่งงานกับแพรวพิศอยู่ ความรักนี่ก็อธิบายยาก บางครั้งก็คิดว่ามันไม่มีข้อจำกัด ถ้าจะรักกัน แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เสียทั้งหมด